คุณผู้ชมคะน้ำท่วมภาคใต้ขณะนี้ยังอยู่ในภาวะวิกฤตนะคะโดยเฉพาะที่อำเภอชะอวดของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะตอนนี้อยู่ในพื้นที่สีแดงน้ำท่วมสูงมายาวนานกว่าสี่วันแล้วค่ะและวันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะที่มีหน่วยงานของภาครัฐลำเลียงอาหารน้ำดื่มยารักษาโรคลงไปให้กับประชาชนที่ประสบภัยซึ่งผู้สื่อข่าวของเราได้ลงพื้นที่ด้วยนะคะและพบว่าอาหารยาอุปโภคบริโภคทั้งหมดที่หน่วยงานภาครัฐส่งมายังไม่เพียงพอเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะเราจะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดนะคะกับทีมข่าวของเราปักหลักอยู่ในพื้นที่นครศรีธรรมราชนะคะคุณชนทิชารอดกันภัยค่ะ
สวัสดีค่ะ
พร้อมแล้วเชิญเลยนะคะ
ค่ะคุณสุภวรรณคุณทวันรัตน์ค่ะดิฉันยืนรายงานอยู่ที่บริเวณวัดบ้านทุ่งไครค่ะตำบลเครงอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะซึ่งจากระดับน้ำล่าสุดขณะนี้นะคะพบว่าตรงนี้ค่ะอยู่ที่บริเวณตรงต้นขาแล้วนะคะดิฉันยืนรายงานอยู่ที่ในวัดค่ะซึ่งในวัดเองค่อนข้างที่จะเป็นพื้นที่ที่สูงแต่หากมองไปบริเวณโดยรอบนะคะก็พบว่ามีปริมาณน้ำมากถึงสองเมตรเลยทีเดียวค่ะด้านหลังของดิฉันนี้นะคะเป็นจำนวนของประชาชนที่ทยอยเดินทางเข้ามาในวัดเนื่องจากทราบข่าวค่ะว่าจะมีหน่วยงานภาครัฐ เข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะอีกด้านหนึ่งค่ะตรงนี้นะคะคิดว่าน่าจะเป็นที่หอประชุมที่รวมกันของชาวบ้านที่ ที่ตำบลเครงจุดนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่ามีประชาชนนั้นมารอให้การช่วยเหลือเป็นจำนวนมาก ย้อนไปสักนิดนึงค่ะถึงในเรื่องของการเข้ามาในพื้นที่ตำบลเครงจุดนี้นะคะ โดยทีมข่าวค่ะได้รับความอนุเคราะห์จากประชาชนรวมถึงประธานออฟโรดจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อเข้ามาในพื้นที่อบอตอเครงแห่งนี้ค่ะจากนั้นนะคะก็จะมีเรือจากตำรวจตชดที่ สี่สิบสอง ทหารหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ที่ สี่สิบสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยรวมถึงทัพเรือภาคที่สามนะคะที่จังหวัดสงขลาค่ะพยายามลำเลียงข้าวสารอาหารแห้งรวมถึงน้ำดื่มสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นมาแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลเครงนะคะ ซึ่งจากการสำรวจของทีมข่าวพื้นที่ทั้งหมดนะคะพบว่ามีน้ำท่วมสูงเกือบสองเมตรและบ้านเรือนของประชาชนบางหลังนะคะก็เกือบมิดหลังคาเลยทีเดียวค่ะแน่นอนค่ะว่าบริเวณนี้น้ำไฟถูกตัดขาดทั้งหมดชาวหมู่ห้าที่เป็นบ้านของชาวบ้านนั้นก็ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกมากถึงสองร้อยเจ็ดสิบหลังคาเรือนเลยทีเดียวค่ะ อย่างเช่นครอบครัวนี้นะคะที่อาศัยอยู่ในบ้านชั้นเดียวโดยอาศัยกันห้าคนหนึ่งในนั้นนะคะมีผู้ป่วยติดเตียงที่รอการช่วยเหลือด้วยเนื่องจากไม่มีอุปกรณ์ทางการแพทย์และก็เครื่องใช้จำเป็นอย่างเช่นแพมเพิร์สค่ะเราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของชาวบ้านรายนี้ค่ะ
ก็ลำบากมากนะครับตอนน้ำมาก็จะท่านโจรออกไปแน่ๆถึงไปซื้อกล้องตามในลาดได้ ปลอเป็นพืชได้ตกใจทุกวัน ซึ่งตัวนี้มัน <laughs> มีไม่มาก
ก็คือ
ยังไม่กี่เป็น
มากแล้ว
ครับ
มันมีแล้วเรื่องอาหารเรื่องอะไรเงี้ยนะ
อาหารก็พอ กระตั้งอาได้มั้ง ครับ ทีนี้ข้าวสารบางทีได้ท่านเช็คท่านได้มั้งอะไร
และนอกจากนี้นะคะยังมีผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่ภายในบ้านเพียงลำพังไม่สามารถที่จะออกไปหาซื้ออาหารได้และสำหรับพื้นที่ความเดือดร้อนบริเวณกว้างนะคะทางด้านของนายกอบต.เครงบอกค่ะว่าชาวบ้านกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเดือดร้อนอย่างหนักเลยทีเดียวซึ่งก็เดือดร้อนมาติดต่อกันถึงสองวันแล้วเนื่องจากมีน้ำท่วมสูงแล้วก็ไม่มีวี่แววว่าจะลดลงแล้วก็คาดว่าจากนี้ไปอีกสองสัปดาห์ชาวบ้านก็จะได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักค่ะ
ตอนนี้พื้นที่ตำบลเคร็งทั้งหมดมันสิบเอ็ดหมู่บ้าน จำนวนครัวเรือนก็ สองพันหนึ่งร้อยสิบห้า ครัวเรือน ตอนนี้ก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่พี่น้องประชาชนกระทบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วม ถนนทุกสายถูกตัดขาด แล้วก็สัตว์เลี้ยง ทุกอย่างก็ก็เสียหาย เยอะมาก นะครับ
สำหรับการให้การช่วยเหลือนะคะก็มีทั้งตำรวจทหารรวมถึงอบต.เครงนะคะที่ทยอยลำเลียงส่งข้าวสารอาหารแห้งมาเพื่อที่จะบรรเทาทุกข์ไปสักระยะหนึ่งนะคะแต่ว่าจากการสำรวจพื้นที่แล้วนะคะก็พบว่า ข้าวสารอาหารแห้งที่ลำเลียงมานั้นก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนค่ะและทั้งหมดนี้เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่ตำบลเครงจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะคุณสุภวรรณคุณทวันรัตน์ค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณชนทิชานะคะ